ทุกคนคะ วันนี้แป้งก็มา โอ้ย ช็อปผักสวนครัวเพิ่มนะคะ โอ้ยตายแล้วแดดร้อน <laughs> แป้งจะมาเอาต้นแคนะคะ แล้วนี่ก็อยู่ที่ร้านต้นไม้ โอ้ นี่แดดนะคะ โอ้ยหงายค่ะหงาย ทุลักทุเลนิดนึง นี่นะคะ ต้นแคก็แม่ค้าบอกโอ้ยกำลังจะได้กินดอกแล้วนี่ค่ะ ก็กำลังจะได้กินดอกจริงๆนะคะ ซื้อไปเดี๋ยวเอาไปลงเลย แล้วก็ถ้ามีดอกเราก็จะได้กินแกงส้มนะคะ นี่ก็ จริงๆเขาก็มีเยอะนะคะ มีต้นแคแล้วก็มีพริก แต่ว่า พริกที่บ้านไม่เอา เพราะว่าหย่อนเม็ดก็คือกินได้ แต่ว่าต้นแคเนี่ยแป้งจะซื้อ ไปไว้ หลังห้องเก็บของนะคะ จะเป็นมุมที่ น่าจะปลูกอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวก็เดินช็อปเพิ่มอะค่ะ เผื่อมีต้นไหนเพิ่ม ต้นมะเขือก็จริงๆแม่ก็มีแล้ว ก็ไม่เอานะคะ เดี๋ยวไปจิกแม่ นี่ถ้ามะเขือก็ โอ้ไม่กี่บาทค่ะ หลักสิบ ใครมีที่ก็ซื้อไปเก็บไว้นะคะ กะเพราก็มี นี่คือมะยม มะนาวแป้น ชะมวง ชะมวง อ๋อ นี่ ทุกคน อันนี้เชียร์ อันนี้เชียร์ มะพร้าวค่ะ มะพร้าว เพราะว่าบ้านสวนแป้ง จริงๆมีมะพร้าวนะคะ เป็นโซนบ้านพี่สาว แล้วก็ได้กินตลอดเลยอะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาการปลูกสัก 2 ปี 3 ปีอะค่ะ จะติดลูกเนาะ อันนี้มะพร้าวเชียร์ค่ะ เดี๋ยวแป้งเอามะพร้าวไปด้วย อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวเอาไปสัก2ต้นลงที่บ้านของตัวเองค่ะ และนี่แป้งก็กลับมาถึงบ้านสวนแล้วนะคะ โดยที่ต้นไม้ที่แป้งซื้อมาในวันนี้นะคะ แป้งได้มาหลายอย่างเลย 1 ก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ 2 ได้ต้นแคมาด้วยนะคะ ได้ต้นแคมา2ต้น แล้วก็ มีต้นทับทิมด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้นทับทิม ซึ่งเดี๋ยวแป้งจะลงต้นทับทิมก่อน ส่วนมากทับทิมเขาก็จะปลูกเพราะว่าเขาเชื่อกันในเรื่องของทับทิมเป็นต้นไม้มงคลนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แป้งก็เลยเล็งพื้นที่นิดนึงค่ะว่าแป้ง จะปลูกทับทิมตรงไหนดี แต่ว่า ต้องมีร่มนะคะ มันร้อนมากๆ ซึ่งบ้านสวนแป้งอะค่ะมีร่มหลายแบบนะคะ มีทั้งร่มสนามนะคะที่เหมือน มีน้ำหนักมากหน่อยอยู่กับที่นะคะ จะเป็นร่มคันสีแดงๆที่แป้งกำลังจะกาง ส่วนร่มคันที่เป็นร่มฟางอะค่ะ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง อันเนี้ยแป้งซื้อมาเพราะว่าแป้งชอบเนาะ เวลาแป้งกางที่บ้านสวนมุมไหนมุมหนึ่งอะก็จะรู้สึกได้อารมณ์เหมือนอยู่ริมทะเล พักผ่อนส่วนตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วข้อดีก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วย บังแดดก็ดีด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์การปลูกให้พร้อมนะคะ แป้งก็จะต้องมีจอบนะคะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะที่ทุกคนเห็นนะ เนื่องจากแป้งปูหินลงไปแล้ว แป้งก็เลยจำเป็นต้องรื้อพยางขึ้นออกมา ขึ้นมาก่อน รื้อหินแล้วก็มีถอนวัชพืชนิดหน่อย ก็ตอนนี้ที่เห็นแป้งเดินไปเดินมานะคะ ก็คือแป้งกำลังเล็งอยู่อะค่ะว่าแป้งจะลงทับทิม ตรงไหนดี เพราะว่าจุดสำคัญอะคือบ้านแป้งอะค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะ บ้านแป้งอะเป็นบ้านที่ถ้าเปิดประตูรั้วด้านนอก มันเป็นอารมณ์เหมือนทางสามแพร่ง ที่ถนนนะคะจะตรงกับตัวหน้าบ้านเลย เพราะฉะนั้นแป้งก็เลยคิดว่าแป้งน่าจะเอาทับทิมอะค่ะ ปลูกไว้ตรงมุม บ้านตรงที่เห็นเนี่ยนะคะ ตรงไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย เพื่อที่สมมุติว่าถือเคล็ดและการเปิดประตูบ้านมาอย่างน้อยก็คือ มีต้นทับทิมต้นน้อยคอยบังอันตรายให้ ต้นน้อยมากเลยนะคะ เล็กมากเลยที่ซื้อมา ค่ะ พอได้พื้นที่แล้วนะคะ แป้งก็คงลงตรงมุมนั้นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลงต้นไม้กัน ตอนนี้ร่มอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะ ตอนแรกว่าจะเอามาบังแดดนะคะ แต่ว่าฝนกำลังจะตก ไม่รู้จะบังแดดหรือว่าบังฝนดีนะคะ แต่ว่า กางไว้ก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวตั้งจะลงทับทิม ตรงนี้นะคะ ก็จากมุมที่บอกจะได้ คือต้นทับทิมเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากใบไม่หนา ปลูกตรงนี้ได้ เพราะว่าถึงต้นเขาจะใหญ่เขาก็จะไม่บังไฟโซลาร์เซลล์ตรงนั้นนี่นะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ดวงนั้นอันนั้นนะคะ เป็นโซลาร์เซลล์ โอ้ย ไฟโซลาร์เซลล์คือดีมากนะคะทุกคน ถ้าใครมีบ้านสวน เอ้ย ตอนนี้ โอ้ ฝนตกละ ถ้าใครมีบ้านสวน แนะนำให้ บริเวณรอบบ้านนะคะ ติดโซลาร์เซลล์จะดีมาก กลางคืนไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดไฟ ก็ ข้อแนะนำสำหรับไฟโซลาร์เซลล์นะคะว่าถ้าใครที่อยู่บ้านสวนแล้วก็มีพื้นที่บริเวณแบบรอบบ้านเยอะๆอะค่ะ แนะนำให้ติดโซลาร์เซลล์เป็นจุดตามมุมบ้าน อย่างบ้านแป้งอะโอ้ฝนตกแล้วทุกคน อย่างบ้านแป้งอะค่ะจะติดประมาณ 6 ดวงนะคะ มันจะมี โซนหน้าบ้านที่จะติดสัก 2 คู่อะค่ะ ให้เขามีแสงสว่างพอสมควรนะคะ เพราะว่าแป้งใช้เป็นดาวไลท์ เขาเป็น warm light ด้วย แสงเขาก็จะออกแนวเหลืองๆนวลๆเหมือนไฟรีสอร์ทอะค่ะ ก็คือสวยดี นะคะ แนะนำ อ่ะฝนตกแล้ว แป้งต้องรีบลงแล้วค่ะ เพราะว่าสักพักหนึ่งก็ฝนสักพักก็แดดค่ะ เดาใจไม่ถูกตกแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวอันนี้แป้งเคยปูหินเอาไว้ เดี๋ยวแป้งจะรื้อหินขึ้นมาก่อน เอาต้นทับทิมลงแล้วก็กลบหินลงไปใหม่นะคะ ทุกคนฝนตกแล้วค่ะ แป้งต้องรีบแล้วแหละ
3, 2, 1.
เรียบร้อย ไม่ทันแล้วค่ะ ฝนตกเรียบร้อยนะคะ แต่แป้งก็ ปลูกต่อไปค่ะ เพราะว่าเราก็มีร่มเนาะ แล้วก็อยู่ในบ้าน ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพลินๆ วันนี้ตั้งใจว่าจะต้องปลูกให้ได้2ต้นนะคะ แวะมาตรงนี้ ค่ะทุกคนค่ะ ไหนๆเราก็เปียกฝนแล้วเนาะ ก็ยังเหลืออีก โอ้3ต้น เดี๋ยวแป้งให้ดู ก็จะมี ต้นแคนะคะ เอาไว้ทำ แกงส้มกินได้กับทำเหมือนดอกแคทอดอะค่ะชุบแป้งทอดกินกับน้ำพริก อันนี้อร่อยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะปลูกเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย มะพร้าวหอม ยังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนแต่ ต้องหาให้ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะมี ดอกนี้นะคะ ช่องไร่สีส้มอันนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแป้งปลูกหลังบ้าน แต่ว่า ตอนนี้ฝนตก ยังไงดี ลงเลยก็ได้ค่ะ เรามีร่มเนาะ เดี๋ยวแป้งไปลงแค ต้นแคต่อแล้วกันค่ะ ไปไปจ้า โอ้ยมาแม่เอาร่มก่อน ทุกคนคะ ตอนนี้ปังก็มาอยู่ในมุมที่ปังจะปลูกแคนะคะ นี่ บริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณหลังห้องเก็บของน้อยๆของแป้งนะคะ เดี๋ยวแป้งจะลงแค ตรงนี้ค่ะ โอ้ย ทำไมแป้งรู้สึกมันได้อารมณ์เหมือน ปลูกป่าชายเลนเลยอะ ไม่ใช่มั้ย ขนาดนี้แล้วก็เอาให้สุดไปเลย นี่ก็คือสภาพฝนนะคะ ตกหนักมาก ตกไม่หยุด แล้วก็ตกไปเรื่อยๆอะค่ะ จน ทำต่อไม่ได้แล้ว อันนี้คือต้องพักก่อนเลยนะคะ แล้วก็ อาบน้ำเปลี่ยนชุดเลยค่ะ ไปต่อไม่ไหว ตามสภาพ เปียกหมด ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วนะคะ จะให้ดูมุมทับทิมนิดเดียวค่ะ ที่ลงไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะทุกคนแดดออกแล้วเนี่ย แดดแรงมาก เมื่อกี้ยังตกหนักอยู่เลย ก็เดี๋ยวมุมทับทิมอันนี้นะคะ ปังปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ปังบอกปังก็รื้อพยางขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ตบพยางกลับไป ตัดตัดตัดให้เว้นพื้นที่โคนต้น แล้วก็เกลี่ยหินเหมือนเดิม ทีนี้เพื่อความสวยงามนะคะ ปังก็จะเอาหิน อิฐบล็อกสิ อิฐบล็อก อันนี้นะคะ ที่เหลืออยู่ แป้งซื้อมาสต็อก ไม่ใช่สต็อกสิ เหมือนซื้อมาเผื่อเอาไว้เยอะอะค่ะ เวลาที่แป้งใช้งานเสร็จแล้ว มันก็จะเหลือประมาณแบบ 10 กว่าลูก แป้งก็จะเอาไว้ล้อมโคนต้นไม้ที่แป้งลง มันก็จะได้แบบสวยๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวแป้งก็จะล้อมโคนตรงนี้ แล้วก็ ปรับหน้าดินให้เรียบร้อย เขาก็จะดูสวยขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ค่ะ ล้อมเสร็จแล้วก็จะเสร็จต้นทับทิม และเดี๋ยวแป้งจะพาไปดูต้นแคที่แป้ง <laughs> เปียกฝนแล้วก็ ลงต้นที่เห็นกันอยู่อะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าต้นแคที่แป้งลงคือลงตรงไหนนะคะ หลังห้องเก็บของ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าทับทิมกันสิ่งชั่วร้ายนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ ทับทิมได้กันแป้งด้วยค่ะทุกคนดู แดงหมดเลย โดนหนาม โอ้ยจะปวด ฉันเป็นเจ้าของบ้านนะเธอ แล้วก็ คนจะเห็น มุมด้านในนะคะ จะมีท่อน้ำสีดำๆ ตอนที่แป้งรื้อขึ้นมาแป้งจะมีดึงท่อขึ้นมาใช่ไหมคะ ท่อน้ำอันนั้นนะคะแป้งจะเอาไว้เป็น ท่อที่ต่อสปริงเกิลนะคะ เพื่อรดน้ำต้นทับทิมต้นนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็ได้มาเห็น พื้นที่ ปลูกต้นแคแบบสภาพปกตินะคะ สภาพลมฝนปกติ นี่คือ หลังห้องเก็บของแป้งนะคะ มันจะมีที่อยู่จ้อยหนึ่ง ก็ลงต้นแคไว้2ต้นค่ะ ต้นแคเดี๋ยวแป้ง ตัดแต่งเอาก็น่าจะไหวอยู่นะคะ จริงๆต้นเขาใหญ่นะคะ แต่ว่า คิดว่าตัดแต่งได้ ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้แป้ง ติดสปริงเกิลเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม ต้นแค สองต้น โอเค ติดสปริงเกอร์กันค่ะ ชุบชุบชุบ อันนี้แป้งยังไม่ได้ลงหินนะคะ แป้งเตรียมผ้ายางเอาไว้เพื่อ ลงหิน ปูผ้ายาง หญ้าจะได้ไม่ขึ้นนะคะ เพราะไม่งั้นถอนหญ้าไม่ไหว แล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่า อันเดียวจะพอไหม คือสปริงเกอร์ตัวนี้มันจะเป็นระบบฉีดน้ำแบบเนี้ยค่ะ แบบฉีดอย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ห่างกันมาก แป้งว่าแป้งติดแค่ตัวเดียวก็พอ ประหยัดตัว สปริงเกอร์นะคะ จ้า โอเค แบบนี้ก็ได้ ก็ให้เขาพ่น สองรูตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปติด ตอนที่ปลูกมะพร้าวด้วย เดี๋ยวตัวสเปรย์ไม่พอ
คลิปนี้น่าจะได้แค่ 2 ต้นก่อนนะคะ อยากดูปลูกตะไคร้ใช่ไหมคะ คลิปถัดไปละกันค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน